แดงมันพ้นท้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเซียนนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้พ้อกันวันที่3นะครับเดือนธันวานะครับ อีกบ่โดนก็สิ้นปีแล้วนะครับไว้ครับ วันนี้ผมมายาม ปรมาจารย์อีกท่านหนึ่งครับ ซึ่งก็เป็นอาจารย์ผมอีก คนหนึ่งเฮือนนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งสมาคมนกเขาใหญ่แถวนี้แหละ นะครับ เป็นอาจารย์เป็นเซียนใหญ่ผู้หนึ่ง นะครับวันนี้ เพิ่นว่าเพิ่นมีนกหลายตัวว่าซั่นผมเลยมาเบิ่งนำเพิ่น นะครับ เอามาเบิ่งสายปลาตัวใดเนี่ยก่อน มานกตัวจะจัด
เพชร
บักอีหยังก่อนดิ
เพชร
บักเพชรดิ เดี๋ยวเอาลงเบิ่งหม่องมันนี่กันนะ นกตัวอันบ่
นกต่อ100%
ล้านเปอร์เซ็นต์ นี่คือบักเพชรนะครับ เป็นนกจะกุกปะ
พวกเดือกเสียงไง
กุกเดียวเสียงไง
อย่าดินอย่าดิน พอเพชร
กุกเดียวเสียงไงมัน จดคู่บ่เนี่ย
โอ้ เอาสองฟุกมาใส่กันตัว
เอาเดี๋ยวเบิ่งตัวมันซะก่อนเบิ่งตัวเบิ่งรูปร่างซะก่อน โอ้ขาใหญ่ครับพี่น้อง ขาใหญ่ตัวใหญ่นะครับบักเพชรเพิ่นพี่ไก่ได้ยักตัวคือว่าหมานกันเลยบักเพชรบักเพชร
ปีกายนี่ เขาเที่ยวเดียวได้สองก็ได้ ปีกายบ่ได้แปดอยู่บ่ปีนี้บ่ได้ออกดูมันจะได้สาม
โอ้ก็นี่แหละ3ตัวที่ปีนี้ บ่ค่อยมีเวลาครับพี่น้อง
ค้าขายแต่ลูกชิ้นนี่ละ
<laughs> เป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นครับ ผู้ใดแวะมาทางบนท้องกัน หันหิวข้าวหิวน้ำก็แวะมาหาเพิ่นได้ครับเอาใส่ตัวที่สองเอามาเบิ่งกันนะ เอาตัวนี้คืองามแท้ เบิ่งกันนะ
อันนี้
บักหยังนี่ซื้อมันนี่
ปีแก้ว
โอ้ ว้าว
นกไหมนกไหม นกคนจะได้3-4 เดือน
โอ้ เดี๋ยวพี่น้องเอาเดี๋ยวเอาหอยไว้ให้ก่อน
มันเป็นนกกันนั่นซื่อๆมันเป็นนกกัน ไม่แต่ว่ามันเป็นนก
หอยต่ำๆเนี่ยเดี๋ยวสิถ่ายรูปให้พี่น้องคนเบิ่ง
กล้าหักตัว อยากเขาอีกก็ได้ตัว
นี่ ถ่ายทางนี้จังบ่ซ้อนแสง ตัวนี้เป็นนกปีกแก้วนะครับว่าผู้ใดสั่งผมไว้นอนกปีกแก้วผมคือลืมแต่นอบาดนี้ เป็นปลาลอยนะครับนี่สังเกตเห็นบ่ปีกนะครับเห็นปีกบ่
ปลาลอยแล้วก็ คนบ่คือหมู่พร้อมนี่คนเป็นคนหยองๆ จังซี่ตลอดบ่มีว่าหน้าร้อนหน้าหนาว ขนนกนี่
เห็นชัดเจนเลยครับ บ่แม่นลูกผสมแต่อย่างใดครับพี่น้องนกปลา100%
รับประกัน 1,000% พร้อม
รับประกัน 1,000% ครับตรวจ DNA ได้เลยป๋าเพิ่นว่า ได้มาแต่เอาใดกว่านี้
มาจากบ้านพ้นทอง เอาบ้านพ้นทองพ้นแดง
โอ้ขาวงามครับพี่น้องเป็นเห็นเป็นเส้นเลยครับ นี่เป็นนกมงคลอีกตัวหนึ่ง ตามที่จริงบักเพชรเพิ่นน่ะก็เป็นแนวเรียบเพชรเด้เรียบขาวเด้ จนเพิ่นได้เอิ้นบักเพชรนั่นแหละแต่ว่า
ปล่อยมันยาวปล่อยยาว
มันหักออกนะครับ นี่ โอ้งามงามงามครับ
อันนี้นกไหมสองกุ๊กเสียงหน่อย
อันนี้ไม่ยังเลยบักยังก็
อันนี้มันกระถินก็เลยหัวตะเด็ดตัวเดียวนกแอบ
กระถิน กระถินนกแอบนะครับนกแอบกระถิน
แอบมือกับนกมือบุญกระถินได้ก็เลยเอิ้นบักกระถินไปเลย
โอ้กันเมื่อเอาบุญกระถินบ้านดิ
แต่ว่าจดบ่คู่หรอกตัวนี้มันยังไม่อยู่
เอาลองจดบ้างนะอันบักนั่นน่ะ
เอาเพชรบ่
เอาเพชรเอาหมูไปจดบ้าง
มึงปวดตัวนั้นมา ตัวสองกุ๊กนั่นมันจังสิ
มากับทีมงานคือเก่าเหรอครับทีมงานสุดรอ ตัวนี้แม่นหยังเนี่ยนะบักจอดถือมาเนี่ย
สองกุ๊ก
คุณเอาไปหอยที่คุณรถมาได้บ่
ไปก็ได้
เออขอยานมันบ่คูซะดอก
สองกุ๊ก
คันคนแปลกหน้ามาจั่งซี้มันตื่นตกใจมันอยาก
นกไหม
นี่อยู่เด้นก ไปซูนกงมันแน่แล้ว เสียงใหญ่ครับพี่น้องนกเสียงใหญ่ตัวละ มันตกใจมันตื่นคนมันเห็นคนแปลกหน้ามาหลายอย่างหุ่มมันคักโพดบางหัน
ห่านไม่สิบ่เอาซะบ่คือคนยองเลยนั่น สองกุ๊กยาเด้อ นก3 เดือนหนึ่งเด้
เป็นอ่างพร้อมต้นความพร้อม เอาแล้วนั่นมาสิอยู่ โอ้นกแม่ตัวน่ะ เต้นมาใส่ขนจังซั่นนกแม่ได้ป่านี่
อืม
สองกุกนี่ นกแม่นกแม่
เออนกแม่ก็นกแม่ซั่นตั่ว
เอาไว้ถ้าผสม
มันเฮ็ดจั่งใดเราบ่รู้จักมัน ได้มาก็ว่ามันสองกุ๊กมันเสียงใหญ่ก็เอาไว้ซื่อๆเนาะ
บักอันปีขาวจดบักอันคู่มันบ่นั่น
บ่ปีขาวหัวแต่ได้4
แก้ว
เดือน บ่โดนเด้ ปีขาวนก
แต่ว่าขัน แล้วมันบ่ขัน
ขัน
คู่เองกับคู่แล้ว
บ่ทันคู่เอิ้นคู่เอิ้นแหน่บ่คู่แหน่บ่ทันได้เต็มร้อยแหม เอาไปบ่สิคันสิว่าตัวกันคันบัดสิว่าเอาไปแล้วคือบ่คู่บัดสิว่า ถ้าอยู่ผู้เดียวก็คู่อยู่
นกใหม่ๆอยู่ครับพี่น้อง
ยามเสียง ยามเสียงมันเสียงแหบนกตัวนี้
นก4 เดือน5 เดือน โอ้แต่ว่างามอีหลีครับ งามงามงามถือตำราหลายหม่องครับนกตัวนี้ ตำราไผตำรามันเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ หาลางคนก็เป็นอย่างหนึ่ง
โอ้ซื่อๆนกตัวนี้มันเป็นคนยองๆมาแต่ได้เท่าใดตั้งแต่เอามาแต่ป่าได้มันสิเป็นจังซี่เด้
ผู้ใดนอสั่งนกว่าอยากได้นกปีกแก้ว เอาพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาถามเบิ่งนะครับโทรมาถามเบิ่ง เอาสำหรับคลิปนี้ก็